สวัสดีครับคุณผู้ชมใน FC ทุกท่าน โอ Channel ครับ วันนี้พามาเบิ่ง พืชอีกตัวหนึ่งของ บ้านไร่อินอุดมนะครับเนาะ หน่อไม้บงหวานครับ นี่ก็มีนำกันหลายกออยู่ มรดกตกทอดจากทพ เราปลูกมาให้นะครับ กำลังออกหน่อหลายครับ ก็พอได้ ใส่ได้สอยน้ำมันอยู่ได้หรอครับเสาละร้อยอยู่ ตัดไปขายบ้านผมก็ขายแค่กิโลละ20 บาทนะครับเนาะ หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้ไผ่หวาน ออกหลายครับ ช่วงนี้ ก็แต่ว่าก็ บ่พอกับตลาดดอกเนาะครับ ออกหลายอยู่ก็จริงแต่ว่า ความต้องการของตลาดก็หลายอยู่ พื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกมันก็ บ่หลายที่ก็บ่หลายนะครับเนาะปลูกไว้ประมาณ เหลืออยู่ประมาณ 8 กอครับ หน่อยใหญ่นะครับ ปกติหน่อไม้บงหวานนี่สิเป็นไม้ที่ หน่อน้อยครับ ขึ้นมาหลาย แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นกอใหญ่นี่ผมจะพาไปเบิ่งกอหนึ่งครับ กอนี่กอใหญ่กอเขากกกอเขา ผมบ่ทันได้แต่งนะครับกอนี่ นี่ครับมันจะขึ้นที่แบบนี้ แล้วสิเฮ็ดให้หน่อมันน้อย ผู้เฒ่าผมบอกว่าให้เฮ็ดให้มันห่างครับ คือเราสับออกให้มันห่างๆ แบบนี้ครับ นี่ที่ผมเฮ็ดแล้ว มันจะห่างครับ หน่อมันสิใหญ่นะครับ เพิ่นบอกเพิ่นสอนไว้เฮ็ดตาม แต่ว่าเวลาก็บ่หลายครับนี่ครับขึ้นมามันจะหน่อใหญ่แบบนี้นะครับ มีเวลาเฮ็ดเสาร์อาทิตย์กับยามมื้อเช้านะครับ ห้ามเว้นกับเฮ็ดงาน กำลังขึ้นหลายเลยครับช่วงนี้ เพราะว่าฝนตกดี ตกซุมื้อ ผมก็งัดได้มือสองมือนะครับ ก็มีอยู่ นำกันอยู่ประมาณ 7-8 กอเหลืออยู่นี่ นะครับ เห็นบ่น้อ แซ่บนะครับหน่อไม้อันนี้ จะมีรสชาติหวาน หวาน หวานจังใดเลยผมก็อธิบายบ่ถูกต้องซีมเบิ่ง มันก็สับซุมื้อบ่ได้เนาะครับเนาะมันก็ เมื่อวานผมก็สับไปแล้ว มื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง มื้ออื่นพุ่นนะครับจึงสิสับ สับมือเว้นมือครับก็ได้อยู่ประมาณ อันถัวเฉลี่ยแล้วก็สิประมาณ เช้าละ100นะครับ พอได้ให้ลูกไปโรงเรียนนะครับเนาะ หน่อไม้บงหวานครับ เป็นพืช อีกอย่างหนึ่งอยู่บ้านไร่อินุดมนะครับ ที่พ่อได้ มีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกจักหน่อย หน่อใหญ่บ่ครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอยู่ใน คลิปนี้สิหน่อส่ำใดแต่ว่า ความเป็นจริงใหญ่นะครับ เกือบทอแขนนู้นครับ ซึ่ง ส่วนมากหน่อไม้ พวกนี้จะเป็น หน่อที่ เป็นไม้ที่หน่อบ่ใหญ่เนาะครับ ภูมิปัญญาผู้เฒ่าสมัยโบราณเพิ่นคิดไว้ เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ เพิ่นว่าสับให้มันห่างมันก็หน่อใหญ่ส่วนตัวเพิ่นว่า แม่นความเพิ่นครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็หน่อน้อยเลยครับ ต้องเฮ็ดให้ห่างอีหลี ผมเฮ็ดให้มันห่างแล้วปล่อยให้มันขึ้นห่างๆกันครับ มันสิหน่อใหญ่แล้ว หม้องกินหลายครับ รสชาติก็ดี ครับผม พาเบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศอยู่บ้านไร่นี่แหละครับ อีกก้อนหนึ่งครับที่ผมบ่ทันได้สับบ่ทันได้แต่ง ก้อนนี้มันเป็นดอกนะครับมันเป็นบ้านผมเอิ้นมันเป็นขี้ ตายผมก็เลยไฟจุด เดี๋ยว ว่าสิปลูกขึ้นมาใหม่อยู่ เบิ่งก่อนว่าสิได้ปลูกบ่ อันนี้หน่อไม้ เลี้ยงครับแจมเขาอยู่ก่อนหนึ่ง พอได้สับไปแกงอยู่ครับ นี่ครับอีกกอหนึ่ง ที่ผมว่าได้แต่งนะครับ มันจะเป็นแบบนี้หน่อไม้บงหวานเฮา มันจะขึ้นมาหนาตึ๊บเลยครับ ขึ้นมาที เฮ็ดให้หน่อน้อยครับ หน่อจะบ่ใหญ่ คิดว่าว่างๆ ช่วงจักหน่อยนี่แหละครับฝน งาดจักหน่อยนี่แหละสิเริ่มแต่งมัน ให้มันห่างเนาะครับให้มันหน่อใหญ่คือหมู่เขา ครับผมบรรยากาศเช้าๆครับ อยู่บ้านไร่อินดูดม ผักกระเดาใหญ่ครับ จงไว้เฮ็ดห่ม ครับผมคลิปนี้ก็ ส่ำนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube น้องใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ